สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเอมในช่อง Aimmerose Channel กันอีกแล้วนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะโอ้โหห่างหายจากการลงคลิปไปหลายวันเลยนะคะ ต้องขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเอมก็กลับมาแล้วแล้วกลับมาในการแบบหน้าสดสุดพลังเพราะว่าชอบมีน้องๆหนูๆทักมาถามในเพจกันเหลือเกินว่าพี่เอ็มทำยังไงให้หน้าใสคะวันนี้ก็เลยมาโชว์ความหน้าใสแบบจัดเต็มกันเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นการใช้งานจริงๆ แล้วก็ใช้มาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่หลายๆคนถามกันนะคะ ก็เลยจะมาเล่ามาบอกต่อให้ทุกคนได้ฟังกันว่าเคล็ดลับหน้าใสของเอมนี้ได้มาจากการใช้ผลิตภัณฑ์อะไรค่ะ ผลิตภัณฑ์หน้าใสที่เอ็มใช้มาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ นั่นคือตัวนี้นั่นเองค่ะ นั่นคือ Kiehl's Clearly Corrective Dark Spot Solution นะคะนี่คือชื่อเต็มของน้องเขานะ แต่ว่าเขาจะมีชื่อเล่นว่า KiehlsDarkSpot นั่นเองค่ะ คุณน้องเนี่ยเขาจะทำให้หน้าใสแบบเห็นแบบว่าเด่นชัดมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกจุดด่างดำรอยดำรอยแดง รอยคล้ำหรือผิวหน้าหมองคล้ำอะไรใดๆนะคะ เขาสามารถจัดการให้ผิวหน้ากระจ่างใสได้อย่างเห็นได้ชัดเลยอย่างในวันนี้นั่นเอง อันนี้คือหน้าสดจริงๆนะเอ็มบอกเลยว่าบนหน้าของเอ็มไม่มีอะไรทาไว้เลยนะทุกคน เอ็มไม่ได้ทาอะไรเลยนะ แต่ว่าผลจากการใช้ที่แบบหมดไปหนึ่งขวดนั่นเองนี่ให้ทุกคนได้ดูเลย ไม่มีอะไรบนหน้าเอ็มเลยนะ ตรงตรงตรงตาคอนซีลงคอนซีลเลอร์อะไรของฉันก็ไม่มีนะคะ นี่ ให้ดูเลยว่ามันขาวสะอาดใสมากๆแล้วนี่คือแบบว่าผิวหน้ากระจ่างสว่างใสหลังจากการที่แบบว่าใช้คิวหมดไปหนึ่งขวดนั่นเองแล้วนี่ก็คือขึ้นขวดที่สองแล้วขวดที่สองก็คือไปเกือบครึ่งนึงแล้วนี่นะคะ ขวดแรกกับขวดที่สองให้ได้ดูกันเลยนะคะ หลายคนก็แบบว่าเป็นลูกรักอยู่แล้วสำหรับ KiehlsDarkSpot ตัวนี้นะเพราะว่าตัวเนี้ยต้องบอกเลยว่าเขาอะเป็นเซรั่มที่ลดจุดด่างดำนะคะ พวกลดรอยสิวปรับสีผิวให้สม่ำเสมออะไรก็คือเหมาะกับคนที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็พวกแบบมีรอยสิวจุดด่างดำฝ้ากระหรืออะไรต่างๆที่เราต้องการให้มันกระจ่างใสขึ้นนะ เพราะว่าตัวนี้จะมีส่วนผสมหลักๆก็คือวิตามินซี Activated C นะคะ แล้วก็ส่วนผสมจาก Whitening สารสกัดจาก Peony White Birch อะไรต่างๆค่ะ นอกจากนี้เขายังแบบเหมาะกับสาวผิวแพ้ง่ายมากๆ เพราะว่าเขาไม่มีส่วนผสมของสารอันตรายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นซิลิโคนสารกันเสียน้ำหอมสี ก็คือทำให้แบบว่าคนผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ค่ะ ก็เลยมีหลายคนที่ยกให้ KiehlsDarkSpot ตัวนี้เป็นลูกรักลูกโปรดเลยที่แบบช่วยกอบกู้ผิวหน้าให้กระจ่างใสได้ดีมากๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือดิฉันเองค่ะ คือรักมากทุกคน หมดไปขวดหนึ่งแล้วนี่คือแบบหน้าใสๆจริงๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ดูกัน รอยคล้ำใต้ตาเอ็มเคยบอกแล้วว่าเอ็มไม่สามารถที่จะจัดการได้เพราะว่ามันเป็นกรรมพันธุ์ของทางบ้านเอ็มที่แบบคนรอยคล้ำใต้ตาชัดเจนใช่ไหมแต่คือในส่วนอื่นของผิวหน้า แม้ว่ามันจะยังมีรอยเล็กอยู่ตรงเนี้ยอันนี้คือสิวนะคือเพิ่งจัดการเสร็จสิ้นไปคือใหญ่มากทุกคนออกมาแบบหัวเป้งนะแต่คือมันก็ไม่ค่อยทิ้งรอยดำเยอะๆเหมือนปกติที่เอ็มเคยจัดการสิวแล้วมันจะทิ้งรอยดำเยอะที่คางก็ยังมีแบบรอยแพ้แมสอะไรนิดหน่อยแต่คือองค์รวมแห่งความหน้าใสนั้นต้องยกให้เขาเลยค่ะ KiehlsDarkSpot Solution จ้า แพ็กเกจของน้องเขานะคะจะมาแบบเป็นขวดใสๆเนาะแนะนำเลยนะคะว่าให้เก็บไว้ในที่ที่ไม่โดนแสงนะเพราะว่าถ้าเกิดแบบขวดเซรั่มโดนแสงเนื้อเซรั่มเขาจะเปลี่ยนนะเป็นสีอมเหลืองขึ้นนะเพราะว่าวิตามินซีเมื่อโดนแสงแล้วมันก็จะเสื่อมสภาพลงนั่นเองนะก็เลยแนะนำว่าถ้าอยากใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแนะนำว่าให้เก็บน้องไว้ในที่ที่ทึบแสงนิดนึงนะคะจะได้ประสิทธิภาพของวิตามินซีในการบำรุงผิวหน้าให้กระจ่างใสอย่างเต็มเปี่ยมเลยค่ะเนื้อเซรั่มของเขานะคะจะค่อนข้างใสเนาะกลิ่นเขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะมากๆกลิ่นอาจจะแบบว่าดูเหมือนแบบแปลกๆนิดนึงนะแต่มันก็ไม่ได้เหม็นฉุนขนาดนะคนที่ใช้ตัว Dark Spot Solution ปกติทุกวันอ่ะคือเขาจะชินกับกลิ่นแล้วนะคะมันก็จะเลยมันก็เลยจะแบบไม่รู้สึกกลิ่นอะไรมากมายคือแบบเป็นเซรั่มใสๆปกติสำหรับเซรั่มตัวนี้นะให้ผิวให้งานผิวที่แบบดีงามระดับพระกาฬเลยนะสำหรับเซรั่มตัวนี้นะจ๊ะจุดเด่นของเขาที่เอ็มรู้สึกชอบและประทับใจและทำให้แบบใช้มาตลอดคือเนื้อเซรั่มของเขาอะบางใสทาลงไปแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วที่สำคัญคือซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ไวมากซึ่งในช่วงนี้เป็นช่วงอากาศร้อนที่อากาศแบบร้อนมากร้อนไหม้ร้อนมอดร้อนไหม้แต่คือแบบเอ็มก็ยังแบบว่าสามารถที่จะใช้เขาได้แต่เอ็มอ่ะเน้นใช้เขาในตอนกลางคืนนะเพราะว่ากลางคืนนะคะเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนของร่างกายแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการฟื้นฟูแล้วก็บำรุงผิวเอ็มก็เลยจะเน้นน้องคนนี้ใช้ในตอนกลางคืนค่ะแล้วก็ตอนกลางวันอาจจะใช้เป็นครีมกันแดดหรือว่าเซรั่มบำรุงผิวที่แบบว่าช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะแต่เรื่องความกระจ่างใสยกให้เขาเลยใช้ตอนกลางคืนคือแบบผิวใสดีเวอร์มากๆเลยค่ะ เอาล่ะวันนี้ก็มาชี้แจงแถลงไขแล้วก็เล่าให้ฟังกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะว่าเคล็ดลับหน้าใสของเอ็มได้มาจากผลิตภัณฑ์อะไรกันบ้างนะก็อย่างที่ทุกคนได้รู้กันนะบอกเล่าไปขนาดนี้ก็คือยกให้เขาเลยค่ะ KiehlsDarkSpot Solution นั่นเองนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำไม่กระจ่างใสมีรอยสิวจุดด่างดำแล้วต้องการแก้ไขจุดนี้นะคะให้มันกระจ่างใสให้เผยผิวแบบเนียนใสๆแบบเอ็มอย่างนี้นะคะก็สามารถหาซื้อหาตามกันได้นะคะตามลิงก์ช่องทางด้านล่างที่เอ็มแปะเอาไว้ให้ก็ได้แล้วก็เขามีหลากหลายขนาดมากไม่ว่าจะเป็น ห้าสิบมิลลิลิตร หรือว่า สามสิบมิลลิลิตร นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะเอาล่ะค่ะทุกคนวันนี้เอ็มก็มาเล่าเคล็ดลับหน้าใสทุกคนได้ฟังกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe Channel ของเอ็มให้ด้วยนะคะแล้วก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเอ็มจะมารีวิวหรือบอกเล่าอะไรให้ทุกคนได้ฟังอีกก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะมีอะไรให้กดก็กดกันไปเลยค่ะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจากเอ็มนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ต้องลาเพียงเท่านี้จ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย